ที่เราอยู่หน้าเขาดินนะคะ วันนี้เราจะมาเขาดิน ฮัลโหลเกด เย้
ของกินเต็มเลย จะได้เข้าไหมเนี่ย ดูของกินดิส้มตำตอนนี้เราอยู่กันที่เขาดินนะ เดี๋ยวเขาดินจะปิดลงแล้วนะคะ ปิดจากที่นี่เนาะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปซื้อตั๋วกัน ตอนนี้เกดจะไปซื้อตั๋วนะคะ ได้ตั๋วมาแล้วเข้าบ้างเท่าไหร่คะตั๋ว
ตั๋วใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอเค เข้าข้างในกัน นี่ข้างหน้าจะมีนี่ด้วย ไปค่ะ เข้าสวนสัตว์กัน ไปเลยค่ะ คนจะเยอะมากเลย เพราะว่าสวนสัตว์จะปิดแล้ว จะ ไปเข้ากัน เกดไม่สนใจ ไปไหนกันก่อนคะ เรามีแผนที่ไหม นี่นี่เราไปดูแผนที่ก่อน ซื้อแผนที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูสามนะคะ เราเข้ามาทางประตูสาม
ชื่อไปทางไหนกันคะคุณเกด นี่เราอยู่ทางเข้า ตอนนี้เราไปไหนกันต่อดีนะ
ไปดูอะไรดีนะ พันสัตว์ค่ะ เข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
นี่นะคะ นี่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์ ก็จะมีพวก มีนี่มีเล่าความเป็นมา คืออะไร การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ จังหวัดขอนแก่นแต่ก่อน ไดโนเสาร์มีจริง นี่นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากอาคารพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นพวกชั้นหินต่างๆ แล้วก็เป็นวิวัฒนาการของสัตว์ต่างๆ ตั้งแต่สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีกเนาะ มีหลายอย่างเลย ถ้าใครที่อยากรู้เกี่ยวกับสัตว์ก็เข้าไปดูได้ที่นี่
ตอนนี้เรามาดูโคอาล่ากันนะคะ ดูน้องสิ หลับนิ่งไม่สนใจใครเลย โอ้ยน่ารักมาก และนี่คือน้องกวางดาวนะคะ สมาชิกแรกแห่งเขาดินเลย ตอนนี้น้องก็อยู่ตัวเดียว แหมกวางเหลียวหลังค่ะ นี่คือที่มาของคำว่ากวางเหลียวหลัง
พิพิธภัณฑ์มานะคะ แล้วก็มาดูเพนกวิน แล้วก็ดูกวางดาว
เพนเพนกวินเพนกวินน่ารักไหมคะ
เพนกวินน่ารักมาก แล้วก็ว่ายเร็วมาก ถ่ายเกือบไม่ทันเลย เดี๋ยวไปดู
เดินไปต่อวันนี้คนเยอะมากเลย เพราะตอนนี้ที่เรา มานี่คือวันแม่นะคะ วันแม่ ตามเกตไป เราจะไปไหนกันต่อดีวันนี้คนเยอะมาก
เกดจะไปหาเพื่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปดูยีราฟกัน
มีอะไรให้ดูคะ
มียีราฟค่ะ ก็เดี๋ยวเขาจะเตรียมให้อาหารยีราฟด้วยไปดูกัน
กี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ ใกล้เวลาแล้วไป
ก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงที่ยีราฟ เนี่ยเขากำลังให้อาหารกันอยู่เต็มเลย น่ารักมากเลย แถมมีม้าลายด้วยอยู่ข้างล่าง คอยืดคอยาว คาปิบาร่า ตัวใหญ่มาก ผู้ใหญ่คนละยี่สิบนะคะ เด็กคนละสิบบาท
โยกซ้ายโยกขวาเล็กน้อยรัวที่หนึ่ง เย้ รัวที่สองรัวที่สามรัวที่สี่รัวที่ห้าสุดท้ายไม่มีปัญหาครับวนกลับมาด้วย ไปแล้วกลับนะครับขากลับมาแล้วรัวสองรัวหนึ่งเรียบร้อยครับ ยังไม่หมดเลยส่งเต็มเออโอ้ย ส่งเต็มกระโดดรอบหัว สวยงามครับ ไหวไหมไม่ไหวฮะอ่าท่านผู้ชมเก่งทั้งคู่เลยครับขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องสองคนนี้ด้วยอีกหนึ่งความสามารถครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ฟลามิงโก้ค่ะ เต็มเลยดูสิ คอยืดคอยาว สีชมพูพาสเทล น่ารักมาก ชะนีค่ะ ขออะไรอะไม่มี ไม่มีนะ เราไม่ใช่มาแค่ตัวเดียวนะคะชะนีหนึ่ง และนู่นชะนีสอง ชะนีห้อยโหนจริงๆ และนี่คือครอบครัวลิงกระรอกค่ะ น่ารักมากเลยดูสิพ่อแม่ลูก และนี่คือละมั่งพันธุ์ไทยค่ะ นางกำลัง enjoy eating กันอยู่เลย ดูสิน่ารัก และนี่คืออูฐสองโหนกค่ะ เนี่ยมีสองโหนกจริงๆ นางอิ่มแล้วนางก็เดินจากไป ค่ะและนี่ก็คือช้างไทยนั่นเอง เขากำลังเอาหญ้ามาให้ช้างพอดี มัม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 
โอ้เยอะเลยเพียบเลย โอ้หลายตัวเลยพ่อ
ช้างชื่อพัง จิ๋ม พังจิ๋ม จริงๆ
เราลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่ว่าจะไปที่ไหนนะ